เอาเดินมาดูมาหลายคันนะครับ พอมาถึงคันนี้ก็รู้สึกสะดุดนะครับ เจแว่นรู้สึกชอบเลยครับเนี่ย เป็น Toyota Corolla Cross ครับ Corolla Cross นะครับ นี่ เราจะเขียนไว้ว่า Hybrid ครับ Hybrid ก็คือการทำงานของระบบน้ำมันกับไฟฟ้าครับ
คู่กัน
เรียกว่าประหยัดโคตรๆเลยนะครับ ประหยัดโคตรๆเลย รู้สึกว่าน่าจะตอบโจทย์นะคันนี้เนี่ย
ทำไมเพิ่นไม่ค่อย รู้สึกว่าอยากใส่หลุดไง
นะ เซก่อน
รู้สึกว่าอยากใส่หลุดไง
เดี๋ยวเซลล์กำลังไปเอานั่นมาครับผม เดี๋ยวกุญแจมา เอาคันนี้เป็นไฮบริดนะครับ
พี่น้องสตาร์ทดูหรอ
สตาร์ทขับเบิ้งได้เป็นไหมครับเนี่ย
ขับได้ช่วงขับ ได้ช่วง
วันนี้เซลล์ใจดีให้ซุปเปอร์ยาวทดลองขับครับ อันนี้เกียร์ธรรมดาหรือเกียร์ออโต้เนี่ยเกียร์ออโต้
เกียร์ออโต้ค่ะ
ออโต้คือกัน
จ้ะ
ไหนล่ะสตาร์ทตรงไหนครับปุ่มสตาร์ทมันอยู่ตรงไหน
เดี๋ยวนะคะพี่ปิดประตูก่อน
โอ้มันต้องปิดประตูก่อน
แล้วก็พี่เหยียบเบรกใช่เดี๋ยวพี่กดปุ่มสตาร์ทตรงนี้ค่ะ
อ๋อเหยียบเบรก
ค่ะ ติดแล้วค่ะพี่
ติดแล้วป่ะเนี่ย
จ้านี่คือติดแล้วค่ะ
เอา
นี่คือติดแล้วค่ะ
ติดอยู่ใส่มันคือฮอนแต่ป่ะเนี่ยเปิดแอร์
เดี๋ยวนะคะ
โอ้
ติดแล้วค่ะแอร์ก็จะทำงานนะคะตรงนี้ตกสักนิดนึง นี่แอร์ข้างหลังนะคะ
อันนี้ติดแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
เอา
ติดแล้วค่ะ
เสียงเครื่องยนต์มันอยู่ไหนเนี่ย ฮะมันมีเสียงเครื่องยนต์แล้ว ป๊า
เงียบ
ดพี่น้อง
เงียบปัน เงียบ
เอา
เงียบให้
วันนี้เขาก็ทำงานก็คู่กับไฟฟ้าจ้ะตัวนี้มาก
ครับ
ระบบไฮบริด
เป็นครั้งแรกครับที่ผมต้องมา ได้รู้จักกับเขานะครับคือผมก็ได้ยินชื่อเสียงมานานแล้วระบบไฮบริดนี่ครับ
ค่ะ
อันนี้คือทำงานแล้วนะครับเครื่องยนต์ทำงานแล้วนี่แต่ว่าผมไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะครับตอนนี้ วัดรอบเครื่องก็ ตรงไหนนี่วัดรอบเครื่อง ไหนลองเหยียบคันเร่งดูสิ
ยัง
โอ้ นี่ติดแล้ว
ค่ะนี่คือติดแล้ว
เอาเมื่อกี้นี่ยังไม่ติดใช่ไหม
ติดแล้วค่ะติดแล้ว
ติดแล้วแต่ว่าเราคันได้เหยียบคันเร่ง
แต่ว่าเราไม่ได้เหยียบคันเร่ง
ใช่ใช่ค่ะ
ถ้าเหยียบคันเร่งมันจึงจะ ถึงขึ้นมาแล้วครับพี่น้องเนี่ย
เพราะว่าเขาทำงานไฟฟ้าเขา เนี่ย
โอ้
พี่ก็
ทีนี้ก็เข้าเกียร์ได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ตำแหน่งตัวนี้อยู่ที่ตัว P ครับ
ดี
เราจะเลื่อนลงมาตัว
ดี
D
ค่ะ แล้วก็เบรกมือเขาก็ปลดให้อัตโนมัติเลยนะคะนี่เป็นระบบไฟฟ้า
อ๋อ ครับ อันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติครับ
ที่แท้
สำหรับคนขับ เกียร์นั้นบ่เป็นได้
แล้วเราก็จะมีกล้องให้รอบค่ะ
อันนี้เป็นกล้องหลัง
ค่ะกล้องหน้า
โอ้ กล้องหน้าแล้วเนี่ย
กล้องหน้ารอบคันค่ะ
นี่กล้องหน้าครับ เบิ่งภาพโต๊ดครับ เห็นมันย้อนหลังครับ <laughs>
จะมีกล้องให้ มาซ้ายทางนี้ค่ะ
โอ้ มาทางนี้ใช่ไหม นี่สนามทดลองเราอยู่ตรงนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ป้าด คือเงียบคักแท้
เงียบปันบ่
มา
แต่เสียงแอร์ยังเสียงดังกว่า
ค่ะ
โห ถูกใจไหมคุณ ฮะ
ขับง่าย
คือดิเนี่ย คืออยู่ดิเนี่ยรุ่นเนี่ย
จ้า ตัวนี้ขับง่าย
ไม่
ถูกกว่า Fortuner หลายนี่เนี่ย
ค่ะ1,199,000ค่ะ
ตัวนี้ใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะตัวท็อปมีซันรูฟให้ด้วยค่ะ
อ๋อถ้าอีกตัวหนึ่งล่ะ
ซันรูฟข้างบน
อีกตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งก็จะเป็น1,089,000โทษนะคะตัวนี้เราก็จะมีซันรูฟเปิด
1,080,000
ไม่มีฮอนมองมัน
มีสลูปด้วย
นี้ได้ อันนี้ได้เลย
อ๋อ เอาหัวโผล่ขึ้นไปได้ไหม
ได้ค่ะ
<laughs>
นี่ก็ เปิดอากาศ
นี่เอาหัวโผล่ขึ้นไปได้ครับ
ได้ นี่ก็ปิดนะคะ จืดได้เลย ปึ๊บ
โอ้โห เยี่ยมเลยครับ
ใช่ค่ะ
ยาวว่ามันอยากได้แบบนี้บาทที่นิ้ว
โอ
เทส้มฐานะจ้ะ
สิว่าคืออยู่บ่วะ
คือจ้ะตรงนี้ก็เลยไม่ต้องจองนานด้วย
ราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่นะ
ใช่ค่ะ จิบจิบ
ตัวนี้ มัน
ครับพร้อม
ไม่ถ้าเปรียบกับ Fortuner นะ ถูกกว่าครับ
ผู้เอาหัวออกให้เพิ่น
อันนี้ก็ได้ค่ะไม่เป็นไร นี่นะคะตรงนี้ ประหยัดน้ำมัน24กิโลลิตรโอเค
เกียร์มันกี่ speed ครับนี่
เกียร์อยู่ที่6 speed ค่ะ
ตัวนี้6 speed
เบรกเท้าจะอยู่ตรงนี้ค่ะตรงพี่ไม่พี่ใช้เท้าเหยียบลงไปเลยค่ะตรงนั้นพี่เห็นไหม
โอ้ นี่เหยียบเบรก
โอเค เหยียบเบรกเท้าโอเคขึ้นแล้วทีนี้
โอ้ เวลาเราจะปล่อยเบรกเราก็เหยียบอีกใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
คล้ายๆกับเบรกรถไถครับพี่น้อง เบรกรถไถคูโบต้านะ เบรกมือรถไถนะครับ เนี่ย เวลาเราใส่อีกเราก็ เหยียบมันก็ขึ้นมา
ใช่ อืม
เวลาเราจะล็อกเราก็เหยียบไว้
ค่ะ
โอ้ แจ๋ว
แก้ว
<laughs> โอ้ เขาท่าเขาท่าครับ
ใช่จ้ะ
ประหยัดยังประหยัดน้ำมันเลยครับอันนี้
ประหยัด 24 กิโลลิตรเลยจ้า
24 กิโลต่อลิตรครั่บ
ใช เราใช้น้ำทั้งน้ำมัน ทั้งระบบไฟฟ้าควบคู่กัน นะคะ ตรงนี้จะประหยัดมาก
ขอดูเครื่องมันหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเราเครื่องมันเท่าไหร่กี่ลิตรครับเนี่ย
ดับเครื่องก่อนไหมคะตรงนี้
เครื่องมันกี่ลิตรครับ
ดับ ดับก่อนดับเครื่องก่อน
ดับเครื่องปุ่มเดิมใช่ไหมครับ
ค่ะ
หมอดแล้วพี่น้องหมอดมิดซีรีส์แล้ว
เพิ่นบ่ใส่อันเพิ่นบ่ใส่กุญแจบ่
ไม่ใช่กุญแจเอา
หน้าทีแท้
กดสตาร์ทเอา
มีกุญแจอยู่
เดี๋ยวผมขอชมเครื่องมันหน่อยครับ ว่าเครื่องมันเป็นไง โอ้ ขนาดใช้พอดีเลยนะนี่
บ่มักแบบนี้ติซุปเปอร์ยาว
ป๊าด ฮะ
สิเพิ่นชอบแบบนี้ติ
มันดีดิเนี่ย คือดิเนี่ย
ขับง่ายพร้อมนะ
ขี่ก็ได้สี่หาคนสบายได้เนี่ย นี่เครื่องครับ
เดี๋ยวลองให้ลอง
นี่คือ ตัวเปิด นะผมดูหน่อย ก็ออกมาอย่างนี้ครับ
อยู่ ข้างในผู้ชาย ขับกดยังไงนะมันไม่เคยกดตรงนี้เลย
เสียบตรง
เก่าอะยืดมุ่งหน่อยใช่ไหม
มีที่เสียบไหม
ใช่ไหมเดี๋ยวนะ
มีดิล่ะ
นนนนนนนเสียบตรงนั้นครับนั่นแหละ
อืม
ทีนี้ คุณเซลช่วยอธิบายหน่อยว่าไฮบริดมันคืออะไรครับมันทำงานยังไงอันนี้เครื่องเรารู้แล้ว ตัวไหนคือนี่ใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะเครื่องยนต์2,000
ตัวนี้เป็นมอเตอร์ใช่ไหมเป็น
ใช่ค่ะเป็นมอเตอร์รับประกันอยู่ที่10 ใช่ค่ะรับประกันเครื่องยนต์อยู่ที่10
ไฟฟ้าใช่ไหม
ปี
ครับ
แบตเตอรี่เป็น นิกเกิล
อันนี้แบตเตอรี่ใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะที่แบตเตอรี่
แบตเตอรี่มันมีกี่ลูกครับ
แบตเตอรี่มีอยู่แบตเตอรี่มีอยู่ลูกหนึ่งแบตเตอรี่ของเราเนี่ยจะเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งก็ประมาณ10 ปีค่ะเพราะว่าเราใช้นาน
โอ้ ครับ
คุ้มค่ามาก
แล้วทีนี้ เครื่องยนต์ทำงานปุ๊บแล้วก็ไฮบริดนี่ มันไปใช้งานตอนไหนครับตัวนี้เนี่ย ไอตัวนี้
ตัวนี้นะคะพอเราสตาร์ทปุ๊บมันจะเป็นพอเราออกตัวเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนจากน้ำมันนะคะเป็นระบบไฟฟ้าเลยค่ะใช่ค่ะเขาจะทำงานควบคู่กับน้ำมันเวลาแต่ว่าเวลาสตาร์ทเนี่ยก็จะเป็นน้ำมันก่อนแต่ว่าเวลาเราออกเครื่องยนต์เข้าไปเนี่ยจะเป็นระบบไฟฟ้านะคะทำงานควบคู่ทำให้ลดมลภาวะเป็นพิษด้วยค่ะ
เป็นไฟฟ้า โอ้ โอ้ ครับ
ตรงนี้
เสียงไม่มีเลย
แล้วก็
เสียไม่มีค่ะ
แล้วก็ประหยัดด้วย
ประหยัดมาก24กิโลลิตรเลยค่ะ
แต่ว่าใช้ไฟฟ้าหม้อเดียวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแบตเตอรี่
แบตเตอรี่หม้อเดียวไม่ข้างหลังไม่มีแบตเตอรี่ใช่ไหมครับ
ไม่มีค่ะ
พลังแต่ว่า เอาตัวนี้มาจ่ายตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
เวลาที่ทำงานเครื่องตัวนี้ทำงานเนี่ย
ใช่
มันก็น่าจะเป็นระบบชาร์จหมุนเวียนครับ
อันนี้เติมน้ำมันได้ E28 ด้วย E85 ด้วยค่ะ
E85
ใช่ 9195
การดูแลเป็นยังไงครับการบำรุงดูแลมัน
การบำรุงดูแลนะคะของเราก็จะ รับประกันเครื่องยนต์อยู่ที่5ปี10ปีไม่จำกัดไม่จำกัดระยะเวลาไม่จำกัด ไม่จำกัด
ไม่จำกัดกิโล
เคไมนะคะใช่ใช่ค่ะ
10 ปีไม่จำกัดกิโลครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โตโยต้านี่ถือว่าเป็น ตัวนี้เป็นตัวรุ่นที่สองใช่ไหมที่เป็นไฮบริดนี่
ใช่ค่ะก็จะมีทั้งแคมรี่อันติสก็มีค่ะ
ครับ
โคโรล่าก็มีโคโรล่าของ คอสค่ะ
อันนี้เป็นตัวใหม่แล้วใช่ไหมครับที่เป็นไฮบริด
ค่ะใหม่ล่าสุดเลยค่ะ
อ๋อ
นี่ค่ะเอาไปที่
ครับ เอาลองเปิดฝาข้างหลังหน่อยครับ ฝาข้างหลังเปิดยังไงครับ
เปิดแล้ว
อ๋อเปิดแล้วครับ ตรงนี้ใส่ของได้
ใช่ค่ะอันนี้ก็สามารถที่จะพับเบาะ
ก็นั่งได้ 4-5 คนเนาะ
ได้ปิกนิก ครอบครัวสามารถพับเบาะได้ พับเบาะตรงนี้ได้ด้วย พับอยู่ที่สามารถพับที่40 60แบบพับได้ค่ะ
ครับ
เป็นเบาะหนัง สวย มีแอร์หลังให้ด้วยค่ะมีที่ชาร์จแบตให้ด้วยข้างหลัง
ครับ แอร์หลังพร้อมด้วยที่ชาร์จแบต
ก็เวลาปิดก็
เวลาปิดรีโมทใช่ไหมครับ หรือว่ามีเซ็นเซอร์ไหม คันนี้เป็นกรุงเทพมหานครนะครับ
ค่ะ
<laughs>
เป็นรถ test drive เป็นป้าย
รถทดลอง
กรุงเทพ
ชอบไหมคุณ ฮะ
ชอบ
เท่าไหร่นะล้านเท่าไหร่ครับ
1,199,000ค่ะ
1,190,000ตีเป็น1.2 ล้าน อ๋อ
ไกด์เราเบิ้งค่ะ
ใช้5น็อตครับ ขอบล้อเท่าไหร่17หรือว่าเท่าไหร่
คนละ18
อ๋อ ขอบ18ครับ
ขอบ18
ใช้ขอบล้อ18
ครอบครัว
ใช่
มันครอบครัว
ครอบครัวขนาดเล็ก
ถ้าอยู่ค่าย
ใช้ได้ใช้ได้ครับ เครื่องยนต์มัน เป็นเครื่องยนต์เบนซินเนาะ
ค่ะ
เครื่องยนต์เบนซิน ไฮบริด
เป็นระบบไฮบริด
ครับ โอเคครับ เดี๋ยวรับไว้พิจารณาดูนะครับ
พิจารณา จะเอาตัวเล็กหรือตัวใหญ่
คันนี้มันดาวได้เท่าไหร่ครับ
ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 15%ได้ค่ะ
เริ่มต้นที่ 15%
ใช่ ถ้าเป็นลูกค้าเก่าโตโยต้าก็ดาวเริ่มต้นที่ 5%ได้ค่ะ
อ๋อครับ
มากเลย
ที่ 15% ได้ อ่ะโอเคครับ เอาไหม
เอาคันนี้
ฮะ
เอาคันนี้เลย
เจ๊ใหญ่ชอบครับ คันนี้ โอเคครับ ไปเดินเลาะดูทดลองขับดูก็ โอเคครับ
ทำให้
สวยอยู่ ชอบไอตัว ที่แรกเราว่าจะมาดูตัว Fortuner ครับแต่ว่าเอา ลืมเปิดแต่ว่า ไม่ถูกใจเท่ากับตัวไฮบริดครับ ตัว Corolla Cross ครับผม Corolla Cross Hybrid นะครับ ตอบโจทย์ดีกว่าครับ ราคาก็ พอฟังครับผม ดาวเริ่มต้นที่ 15% ครับ
ถ้าลูกค้าเก่า5%ป่ะนะคือคนด้วยดาวถือคักถึงเนี่ย
น่าจะโออยู่ เอา เดี๋ยวพาเจ๊ไปดูอีก
อีกค่าย
มุมหนึ่งครับอีกค่ายหนึ่งก่อน
โอเค
เดี๋ยวจะเป็นข้อมูลในการตัดสินใจนะครับ
ว่าเราจะ
ว่าจะเลือก อะไรนะครับค่ายไหน แต่ว่าอันนี้นี่โอ้ถูกใจครับเมื่อกี้
แต่ว่ามันคันน้อยนะฉันชอบ
ถูกใจแล้ว แต่ว่ามัน ของขั้นหน่อยไปหน่อย
ฉันชอบคันใหญ่อะ
ครับ เจเว่นชอบของใหญ่
ใช่ เราไหม
ของเล็กๆไม่ชอบเจเว่นอ่ะชอบของใหญ่ๆ
บอ มันน่ารักอยู่แต่ว่า แม่นฉันชอบอ่ะ ฉันชอบแบบ แจ็คสันแจ็คสันแจ็คสันนั่นน่ะเห็นบ่
เจเว่นเขาชอบแบบใหญ่ๆยาวๆครับ
เจ้าอย่าบอกคักหลาย กับอักแล้วเนาะคันใหญ่ไหม
โอ้
แบบเนี้ย
คือถือผูกโบแล้ววะอันนี้
มันแค่ไปถือมาวางไว้แค่นั้นเองมันไม่ยากอะไรหรอก
เอาโอเคครับคลิปนี้ก็เดี๋ยวพอเพียงแค่นี้ก่อนครับขอบคุณที่รับชมนะครับ ติดตามใหม่คลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวพาไปดูอีกค่ายหนึ่งจะเป็นค่ายไหนติดตามกันดูครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่สวัสดีครับ